คำเตือนคลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงและความสนุกเท่านั้นไม่แนะนำให้ทำตามผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำนะคะ
โอเคครับผมก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้ก็อยู่กับผมที่หน้าเกมเสาถ้ำนะฮะ ก็เราอยู่กันในสยามแปดห้านะครับ ก็อยู่ที่ค่าย PG นะครับ มา วันนี้ผมมีงบเข้ามาที่หนึ่งร้อยแปดสิบนะฮะ ขอปั้นทุนน้อยแล้วกันนะครับ ก็มีท่านผู้ชมขอกันเข้ามานะฮะ มาเดี๋ยวผมจัดให้แล้วกันนะฮะ เริ่มเบียดสิบไปก่อนแล้วกันนะครับ สำหรับคลิปนี้รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะฮะ ไม่แนะนำให้ทำตามนะครับ มา ไหลไปกันต่อเลยครับผม เอาทุนเข้ามาน้อยน่าจะเล่นได้นานอยู่นะครับผมว่า อ้าวเรียบร้อย จัดไปครับผม โอ้โห มาลงห้าตัวนะฮะ มา เบ็ดสิบนะฮะท่านผู้ชมไม่รู้ว่าจะเกลือหรือเปล่านะผมว่าดูเหมือนมันจะไม่ค่อยจ่ายนะฮะท่านผู้ชม มาตอนนี้เหลือที่ห้ารอบนะครับ โอเค เข้าไลน์ตัวคิวได้อยู่ คูณแปดไป เบิ้ม อืม ต่อเลย ตัววายมา อ่า สวย เอาอีกเพื่อน จัดไปดิ โอ้โห ขึ้นคูณสิบสี่เรียบร้อย มา โอเค ได้มาที่หนึ่งร้อยยี่สิบหกนะฮะ ไม่ใช่มะม่วงก็ร่วงได้นะครับ มา ต่อแพงมาหน่อยครับผม มาสามรอบสุดท้าย เฮ้ยเฮ้ย ฟรีในฟรีหรือเปล่าจังหวะนี้ ไหลครับ Scatter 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 ผมว่าไม่น่าจะมานะ ว่าแล้วเสียดายนะครับ มา โอเค นิดหน่อยเอาหมดนะครับ เบิ้ม อืม ไม่เบิ้ม โอเคครับผม ได้มาที่หนึ่งร้อยเก้าสิบหกนะฮะ มา ดันไปกันต่อเลยนะครับ มาเดี๋ยวผมเพิ่ม bet เอา bet สี่สิบแล้วกันนะฮะ มาจัด auto สักสิบรอบดูนะ ผมว่ากด auto เข้าลายดีเหมือนกันนะครับ โอเคมา รายเริ่มมาครับผม มาจัดตัวแพงมา อ่า สวยครับผม <laughs> สองร้อยสี่สิบ อืม โอเค พอได้อยู่นะฮะ เฮ้ย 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 scatter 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 โอ้โห อ่า ยังมีให้ลุ้นนะครับ มาทีเถอะ ยังไงจังหวะนี้ อ้าว <laughs> เรียบร้อยครับผม อือหือ จัดไปรอบนี้ bet สี่สิบนะฮะ ห้ามเกลือแล้วกันนะครับ โอเค เข้าลายตัวคิว บึ้ม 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 อือหือ เฮ้ย มาแค่สามตัวนะครับ โอเค ดอกนี้ได้อยู่ อ่า จัดต่อเลยครับ ขึ้นคูณแปด อือหือ ไม่ยอมตามนะฮะ โอเค สามร้อยแปดสิบสี่ นะ โอเค ได้มาที่ สองร้อยห้าสิบหก นะครับ มา ลุ้นไปกันต่อเลยครับผม อ้าว จังหวะนี้ โอ้โห <laughs> เฮ้ย เอาว่ะ โอ้โห วิกวินนะฮะ มาดูว่าได้เท่าไหร่นะ เฮ้ย ไหลไม่หยุดเลยนะครับ โอเค หนึ่งพันห้าสิบหก นะฮะ ท่านผู้ชมเอาเรื่องอยู่นะ มาดอกสุดท้าย โอเคครับผม รอบนี้ได้มาที่เท่าไหร่วะ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบสอง นะฮะ โอ้โห ฟรีเกมรอบที่สองนะครับ มา ดันไปกันต่อเลยครับผม มาดูว่าทุน หนึ่งร้อยแปดสิบ จะปั้นกำไรได้สักเท่าไหร่นะครับ มาเดี๋ยวผมขอออโต้อีกสักสิบรอบแล้วกันฮะ ค่อยๆขยับเบ็ดขึ้นนะฮะ โอ้โห ลงสามตัวเสียดายนะครับ โอ้โห เบ็ดนี้ไม่เข้านะฮะท่านผู้ชม ตอนนี้ทุนผมขึ้นมา หนึ่งพันสี่ร้อย นะครับ มาเดี๋ยวลองกดปั่นเอาเองแล้วกัน โอเค ได้อยู่ สามสิบ ช่วงกบกวยนะฮะ นิดหน่อยเอาหมดเลยนะครับ อือหือ อีกแล้ว โอเค ดอกนี้ได้อยู่นะฮะ สองร้อยเจ็ดสิบนะครับ บึ้มไป อ่า สวยเพื่อน จัดไปอีก เรียบร้อย มา โอเคครับผม ได้มาที่ สี่ร้อยยี่สิบหก นะฮะ อ่า ไปได้สวย ผมว่าตัว scatter ลงมาบ่อยเหมือนกันนะครับ มาดูว่ารอบนี้จะได้เข้ารอบที่สามหรือเปล่านะ โอเค เข้าลายตัว เค ครับผม คูณสองไปจังหวะนี้ มา ได้มาที่ เก้าร้อยสามสิบหก นะครับ มาเดี๋ยวผมเพิ่ม bet แล้วกัน เอาเป็น bet หนึ่งร้อยนะครับ จัด auto อีกสักสิบรอบดูนะ ผมว่าปั่นเอาเองมันไม่ค่อยเท่าไหร่นะฮะ เบิ้ม จังหวะนี้ได้อยู่ มา ต่ออีกเพื่อน สวย <laughs> เฮ้ย ลายเริ่มมานะครับ อือหือ ดอกนี้ หนึ่งพันหนึ่งร้อย มาต่อวายมา จัดหน่อยสวย เข้าลายตัวเคครับผม เบิ้ม อือหือ ไม่ยอมเบิ้ม โอเค แปดร้อยสี่สิบ อ้าว สวยดอกนี้ มา โอเคครับผม มา มาลุ้นกันต่อเลยครับผม มาดูว่ารอบนี้จะฟรีเกลือหรือเปล่านะ เบ็ดหนึ่งร้อยนะครับ มาตอนนี้เหลือที่สามรอบนะฮะ ผมว่ารอบนี้ดูเหมือนไม่ค่อยจ่ายเท่าไหร่นะ หรือว่าเกมมันจะบั๊กหรือเปล่านะครับ มา สองร้อยสี่สิบ คูณแปดไปจังหวะนี้ อื้อหือ ไม่ต่อลายนะครับ อ้าว เข้าลายตัวเค <laughs> สองพันห้าร้อยหกสิบ นะฮะ เอาดี จัดไปครับผม อือหือ วิกวินนะครับ มาดูว่าได้เท่าไหร่นะฮะ อ่า สองพันเจ็ดร้อยสิบ นะฮะ ท่านผู้ชมเอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะครับ มา ดอกสุดท้ายนะครับ โอเคครับผม ได้มาที่ สามพันสองร้อยสิบ นะฮะ มา เดี๋ยวผมขอขยับ bet แล้วกันนะฮะ เอาเป็น bet สองร้อยแล้วกันนะ เดี๋ยวเอา auto อีกสักสิบรอบนะครับ โอเค ดอกนี้ สองร้อย บึ้ม อืม ไม่บึ้มตามนะ มา ค่อยๆไหลไปเรื่อยๆนะฮะ เฮ้ย เฮ้ย จังหวะนี้ เอาหน่อยเพื่อน scatter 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 <laughs> เรียบร้อยครับผม มา โอ้โห ปล่อยดีจัดนะฮะ scatter วันนี้นะฮะ สำหรับเกมเสาถ้ำนะฮะ มารอบนี้ bet สองร้อยนะครับ อ่า ดอกนี้ได้อยู่ครับผม สองพันสี่ มาตอนนี้เหลือที่ห้ารอบนะครับ โอเคครับผม รอบนี้ก็ได้มาที่ สามพันหกร้อยแปดสิบ นะฮะ มาเดี๋ยวหมด auto นี้ผมว่าจะพอเลยแล้วกันนะครับ โอเคครับผม เอาเป็นว่าพอเลยแล้วกันนะครับ ก็เอาทุนเข้ามาที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ นะฮะ โอ้โห ตอนนี้กำไร <laughs> เอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะฮะ ท่านผู้ชม ปล่อยดีจัดนะฮะ สำหรับเกมเสาถ้ำวันนี้นะ โอเคครับผม ก็ใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะฮะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ